สวัสดีค่ะ ดัดดาเย็บผ้าสบายดีสบายดีดัดดาดัดดา สวัสดีเด้อเจ้า เอาพี่กี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับ ประดับโบพี่กี้ ลำดับที่2เปิดกล่องแม่ฝ้ายเรียบร้อยแม่ปานแนะนำน้องๆค่ะ104ค่ะคุณครูใบมิ้นขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะคุณครูใบมิ้น เจ๊นกขอบคุณค่ะ บันเทิงอย่างเดียวเหรอลูกช่องนี้จะทำบันเทิงเหรอคะ ฝากติดตามกิติยาด้วยจ้ะเจ๊ขอบคุณมากเลยจ้าอภรสุขโสมพี่ตุ้ยสายหาขอบคุณสำหรับกุหลาบจ้ะพี่ตุ้ย เจ๊นกหวานจี ได้จ้าใช้ True Money Wallet ใช้ True Money Wallet ได้ค่ะลูก ขอบคุณค่ะสำหรับติ๊กหนุ่มอุดรนะลูกมาเจ้าของกล่องนะคะติ๊กหนุ่มอุดรธานีค่ะ เดินสายทั่วปรึกษากับติ๊กหนุ่มอุดรธานีได้เลยค่ะบอกเลยว่าเดินสายทั่วไทยนะคะประสบการณ์มากกว่า15 ปีไม่หมุนให้กับติ๊กก่อนนะ ขอบคุณพวงมาลัยสวมศีรษะจะติ๊ก แต่แม่ประวานก็ไม่ได้เห่อกับการแบบตัวเลขสูงๆนะเอา ไอเปียก มาแบ่งปันความรู้การปั้นช่อง TikTok แบบแม่ปานทำนี่ก็ได้ค่ะ พาดขอบคุณค่ะพาด นี่โอเคให้2จ้าแล้วจะไปมีงานต่อแล้วโอ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ มาวางกล่องให้ จ้าน้องเต๋า โอ้น้องเต๋าให้หมดเด้อลูกเด้อ คอยกิจการจะเลื่อนลุงเรื่องด้านน้องแก๊บก็ได้เนาะหนุ่มหน้ามนคนอุบลราชธานี วางกล่องขึ้นมาได้เลยลูก ผมขอนอนแล้วครับครับน้องแก๊บ อ้าว น้องแก๊บ จะได้เปิดการมองเห็นแล้วก็จะได้ดันเพื่อนใหม่ๆเข้ามาค่ะ ยายตุ้ม ขอบคุณค่ะขอบคุณยายตุ้มค่ะขอบคุณนะคะ สำหรับการเลื่อนระดับเยโขง ต่อจากติ๊กหนุ่มอุดรได้เลยจ้า อ้าว ขอบคุณครับน้องติ๊ก มีคนสานต่อไหมวินัย มีคนสานต่ออาชีพไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรวินัยมาไลฟ์สดเลยเรียกหลานไปด้วยเจียงใหม่นะครับ น้องตั้มธุรกิจสร้างตัวครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับค่ะน้อง ป๊อโจ น้องโจโจ้ให้แม่ประวานติดตามก่อน อ้าวโจโจ้ ขอบคุณค่ะน้องติ๊กเอ้ย สดๆร้อนๆเมื่อกี้ไม่มีเลยค่ะถังแก๊สเดินได้โอ้ย ถังแก๊สเดินได้ เอาขอบคุณค่ะติ๊กขอบคุณค่ะขอบคุณจ้าติ๊กขอบคุณเด้ออัน อีหยังละบะนี่ น้องถังแก๊ส98คนเนาะแม่ปลาฝากค่ะทุกคน กดสติกเกอร์ยิ้มอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ น้องแบ็คกล่องของน้องนิวเปิดแล้วจะเป็นกล่องของมังกรนะจ๊ะทุกคน ไปค่ะไปเปิดกล่องน้องนิวกันได้เลยจ้า ไปที่กล่องได้เลยค่ะ เปิดกล่องได้เลยครับ ใครได้เหรียญขอบคุณน้องนิวด้วยเด้อ มรสันสวัสดีจ้าน้องมริสัน ต้นตาล ขอบคุณครับ ตอนนี้เป็นกล่องของมังกรแล้วนะจ้าทุกคน อ้อมรัตนา มังกร มังกรคอมเมนต์มาด้วยจ้า ขอบคุณพี่หมูค่ะ ขอบคุณสำหรับ กุญแจข้ามเวลา น้องนิวต่อจากมังกรนะลูกนะ นิวต่อจากมังกรจ้าเดี๋ยวกล่องมังกรเปิดน้องนิววางขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ แม่ปลาต่อไปเปิดกล่องน้องนิวมังกรต่อสมชาย เดี๋ยวน้องเต๋า น้องเต๋า น้องนิวเสร็จแล้วเป็นน้องเต๋าโอเค อ่ะ ประธานของเรานะคะตอนนี้ ประธานท่านประธานของเรา ยืนโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตอนนี้นะคะพัน ขอบคุณค่ะพัน ประธานของเราคือน้ำดาวจ้ะ เล่นด้วยความบันเทิงและความสนุก อ่ะรองประธานแมวเหมียวน่ารักมีเพื่อน102คนแล้ว แล้วก็ลำดับต่อมาค่ะ พี่หมูนะคะลำดับที่4วอน ลำดับที่5ผู้ใช้งานไม่ตอบสนอง ลำดับที่6ครูอันปลูกผัก7อ้อมรัตนา8รีวิวป้ายยา9หมามีตุ๊กตา10เต๋าชัยช็อปนั่นเองค่ะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยอ้าวเต้าเซกิมาแล้วน้องเต้าเซกิมาแล้วจ้ะ เชียร์จบสวัสดีค่ะน้องเต๋าเต๋าสมชายเข็มต้องขาดมา ผมเก็บเงินเอาไว้เปิดกล่องโอ้น้ำมนต์น้ำมนต์เอาไว้ก่อนจ้ะ วิวสวยนะครูอันปลูกผักเนี่ย แม่บานก็ชอบมานั่งตรงนี้แหละเพราะเดินไปกว่านี้นะมันไม่มีสัญญาณแล้วจ้ะ ถ้าเดินไกลกว่านี้ไม่มีสัญญาณจากครูอัน ก็เลยพาน้องๆหยุดได้แค่ตรงนี้นะจ๊ะ หยุดได้แค่ตรงนี้จ้า อ้าวค่ะเตรียมตัวเปิดกล่องครูเปิดกล่องประปาตะกรมได้เลยจ้าน้องๆ ไปเปิดกล่องได้เลยค่ะไปเลยจ้าวิ่งไปที่กล่องนะคะ140คนค่ะไปค่ะ เปิดกล่องได้เลยจ้าใครได้เหรียญจากประปาตะกรมขอบคุณประปาตะกรมด้วยนะ ใครได้บ้างคะน้องน้ำขอบคุณสำหรับหมูเด้งจ้าน้องน้ำ หมูเด้งหมูเด้งน้องน้ำส่งหมูเด้งให้ค่ะ นี่ เหมียวแมวเหมียวบอกว่าเหมียวได้บีบาบีบาได้บ่ น้องเน็ตที่โดที่ดอนโน ยายไม้ย่าไม้ เดินทางปลอดภัยจ้าย่าไม้ ก็ เดี๋ยวแม่ปลาเอากล่องไปด้วยก่อนนะลูกนะ ขออนุญาตโยนเสื่อลงไปก่อนเนาะ อ่ะ ขออนุญาตโยนเสื่อลงไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะไปปูกันข้างๆตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปปูข้างๆนี้ก่อน อ่ะโอเคเสื่อลงไปก่อนแล้ว การบาเบอร์สวัสดีจากการ เดี๋ยวผ้าขม้าเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนละ สมุดจดรายชื่อ เจ้าของกล่องเอาไปด้วย อ้าว แล้วก็ ลืมไปได้ เดี๋ยวเอากล่องนี้ไปด้วย หวังว่าคงไม่กิ้งลงข้างล่างนะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน เอาไว้ตรงนี้ก่อน น้ำฝนสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ ป่าเดี๋ยวตอนนี้แม่กำลังเดินไป เดี๋ยวไปปูเสื่อนั่งคุยกัน